สวัสดีครับผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับเจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่จากเพจดวงนี้นะครับเราจะมาผ่าดวงกันนะครับในปีนักษัตริย์ปีขาล 2565 นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภนะครับ ในคำพยากรณ์วันจันทร์เราได้ไพ่ High Priestess นะครับ High Priestess ในเรื่องของการงานนะครับปกติเนี่ยถ้าคนอยู่ในอาชีพหรือคิดจะทำธุรกิจอันดับหนึ่งคือแฟชั่นเสื้อผ้าจิวเวลรี่เครื่องประดับเครื่องสำอางและร้านอาหารนะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานประจำส่วนใหญ่นะครับจะมีดวงชะตาที่ ทำในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับสายการบินนะครับทำงานที่เกี่ยวกับ PR การโฆษณาการตลาดจะโอเคนะครับแต่โดยภาครวมนะครับถ้าเป็นเรื่องของการงานคือกำลังอยู่ในช่วงของการโปรโมทงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและรอฟังข่าวดีทางการงานจะประสบความสำเร็จครับในเรื่องของการเงินนะครับมีเงินเต็มกระเป๋าหรือตุงกระเป๋าในการช้อปปิ้งหลังจากเราเครียดมากันปี 2 ปีแล้วเราจะทัวร์ท่องเที่ยวโดยการใช้เงินอย่างมีความสุขครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งของการเงินจะมีรายได้มากกว่ารายจ่ายและก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุขครับในขณะเดียวกันนะครับจะมีตำแหน่งของการเงินที่จะซื้อทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถ และสามารถผ่อนบ้านผ่อนรถหมดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีมากนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักความรักใครพี่ท่านบอกว่า มีเด็กอ้อๆเข้ามาแล้วก็ผ่านไปก็แปลว่าถ้าเป็นดวงของคนเกิดวันนี้ที่เป็นผู้ชายจะมีคนเข้ามาแล้วก็ผ่านไปยังไม่ได้ฟันธงในเรื่องของความรักนะครับโดยภาครวม แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นคนโชคดีหน่อยนะครับสำหรับคนวันนี้คือจะมีเสน่ห์นะครับที่มีคนเข้ามาให้เลือกถึง2ปีเต็มแต่2ปีนี้เราต้องฟันธงว่าเลือกแล้วจะดีถ้าเกิน2ปีอาจจะหมายถึงเลือกมากมักได้แรกนะครับและเสริมเข้ามาในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภบ่งบอกถึงการสักการะบูชาขอพรจาก นะครับ แม่นะครับเจ้าแม่นะครับหรือพระแม่รัศมีหรือเกี่ยวข้องกับพญานาคและเสริมเข้ามานะครับในคนวันจันทร์ถ้ามีคดีความนะครับหรือมีปัญหาต้องขึ้นลงขึ้นศาลจะมีโอกาสชนะคดีนะครับและต้องใช้คำว่าโทษถ้าเกิดจะมีการตัดสินคดีคือจากหนักเป็นเบาครับนี่คือเสริมเข้ามานะครับคือคนวันจันทร์ครับ เรามาดูต่อคนวันอังคารกันเลยนะครับคนวันอังคารได้ไพ่5ถ้วยนะครับ ไพ่5ถ้วยนะครับเขาบอกว่าโอกาสของความสำเร็จก็คือเปิดใจในเรื่องของการงานที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเขาบอกว่าเป็นการท้าทายและพิสูจน์ความสามารถของตัวเองอย่าดูถูกความสามารถตัวเองและอย่าดูถูกว่าตัวเองทำไม่ได้ไพ่ใบนี้ในทางการงานของคนวันอังคารหรือคนวันนี้จะถูกคาดหวังจากเพื่อนร่วมงานเจ้านายนะครับรวมถึงคนในครอบครัว ประเด็นสำคัญก็คือเมื่อได้รับโอกาสต้องตัดสินใจโอกาสนั้นให้อยู่ในกำมือเรา และจะพบกับการสมหวังและความราบรื่นนะครับในภาครวมของคนวันอังคารทำธุรกิจที่เกี่ยวกับบริการ จะดีจะประสบความสำเร็จนะครับและในอาชีพที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับคือเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเซลล์หรือ marketing โดยตรงนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับเขาบอกว่าเป็นเงินจากเสน่หาเงินจากโชคลาภและเงินจากการงานมาทุกช่องทางนะครับแล้วก็มันหมายถึงว่าน้ำขึ้นให้รีบตักแล้วก็อย่าเสียโอกาสนั้นไปครับโดยคำพยากรณ์การงานการเงินคือโอกาสที่ดีที่คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจอย่าพลาดโอกาสไปนะครับในเรื่องของความรักคิดให้อยู่กับปัจจุบันในความรักปัจจุบันที่เข้ามาและกำลังรอความหวังและความฝันและความรักที่จะสมหวังในอนาคตของความรักและ เริ่มเดินออกมาจากสิ่งเก่าอดีตเก่า นะครับเพื่อ รับเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของความรักจะสมหวังครับส่วนเรื่องของโชคลาภเกิดจากความฝันและก็เมื่อเกิดจากความฝันนะครับในลางสังหรณ์เขาบอกว่าค่อนข้างแม่นยำในตัวเลขจากการตีความฝันและจะมีโชคมีลาภครับสำหรับคนวันอังคารครับโอเคครับ เรามาต่อคนวันพุธเลยนะครับคนวันพุธจะเป็นคนทั้งวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับได้ไพ่3คทาหรือ3ไม้3คทาในทางหน้าที่การงาน มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าในเรื่องของ การศึกษาการสอบการแข่งขันการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเลื่อนเงินเดือนจะ cover และสิ่งสำคัญที่สุด3คทาคือ partner ที่ดี partner ที่ดีก็คืออะไรคือเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องลูกค้าและองค์กรครับ รวมถึงคำว่าคู่ชีวิตรวมถึงคำว่าครอบครัวมีดาวอุปถัมภ์เป็นสำคัญครับคนวันพุธจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการเก็งกำไรการอยู่ในสายวิชาชีพอิสระ และสำคัญนะครับมีความสุขกับการทำมาหากินได้เงินสดนะครับเข้ากระเป๋านะครับ ต้องใช้คำว่าโอกาสร่ำรวยของทางการงานมีสูงส่วนใหญ่คนวันนี้เป็นคนที่ถ้ามีความเกี่ยวพันกับต่างประเทศ จะยิ่งประสบความสำเร็จไม่ว่าจะนำเข้าส่งออกหรือทางตรงและทางอ้อมส่วนดวงการเงินมี3ลักษณะคือ 1. เคลียร์ปัญหาหนี้สินจบ 2. การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของการผ่อนบ้านผ่อนรถหมด 3. มีเงินเก็บมีเงินสดในบัญชีเป็นตัวเลขที่คุณสามารถกำหนดได้ว่าคุณอยากมีจำนวนเท่าไหร่นี่คือความมั่งคั่งและความร่ำรวยทางการเงินของ คนวันพุธนะครับและตั้งเป้าหมายกับชีวิตที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างและช่วยเหลือสังคมครับ ส่วนเรื่องของความรัก เป็นจุดเริ่มต้นของคนโสด นะครับเลิกลาหย่าร้างไม่เคยมีแฟน กำลังโรแมนติกในเรื่องของความรัก สั่งใจไว้อย่า หยุดนะครับหัวใจที่รักเธอเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการใช้ชีวิตคู่ การส่งเสริมกัน นะครับการมีบุตรมีทายาทที่เป็นอภิชาติบุตรนะครับส่วนเรื่องโชคลาภ ถ้าคุณ ซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกใน 8-9 งวดติด งวดนี้ฟันธง คุณมีโชคมีลาภกับเขาแน่นอนมีโอกาสถูกรางวัลที่ 1ถึงรางวัลที่ 5 เลยนะครับนี่คือความเฮงและความปังของคนวันนี้ครับโอเคครับคนวันพฤหัสครับคนวันพฤหัสได้ King of Pentacles ในตำนานไพ่ดาวการเงินเขาเขียนไว้ว่าใครได้ไพ่8เหรียญ9เหรียญ10เหรียญเป็นไพ่เศรษฐี ใครได้ไพ่1เหรียญเป็นไพ่มหาเศรษฐีแต่ถ้าใครได้ King of Pentacles คนวันนี้เป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับคราวนี้เรามาเปรียบเปรยนะครับคำว่าอภิมหาเศรษฐีไม่ใช่หมายว่ารวยมากกว่าเจ้าสัวนะครับอภิมหาเศรษฐีหมายว่าคุณจะมีความมั่นคงทางการเงินที่ไม่สามารถตกลงมาอีกแล้ว คุณจะเป็นคนที่มีอิสระทางการเงินเกิดจากอะไร ธุรกิจเกิดจากงานเกิดจาก การลงทุนแล้วก็เกิดจากการอุปถัมภ์นะครับเพราะฉะนั้นมัน cover ถึง ความรุ่งเรืองทางการงานความรุ่งเรืองทางการเงินและสำคัญนะครับ มีความรักความรักก็ต่อยอดส่งเสริมให้คุณนะครับและคนรักร่ำรวยเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ต้องใช้คำว่าโชคชะตาของคนวันพฤหัสอยู่ในช่วงของขาขึ้นเต็มกำลังนะครับแล้วเป็นไพ่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในโชคชะตานะครับส่วนโชคลาภ คนวันนี้ฟันธงว่าคุณจะมีโชคคนจะถูกหวยคนจะถูกลอตเตอรี่คนจะซื้อเบอร์ทองถูกหยิบจับอะไรก็สำเร็จทั้งนั้นครับนี่คือคนที่ฮอตที่สุดนะครับตั้งแต่ดูมาจันทร์ถึงพฤหัสครับโอเคเราดูวันศุกร์กันนะครับคนวันศุกร์ได้ไพ่1ดาบนะครับ1ดาบแสดงถึงศักยภาพ มันมีคำทำนายที่บอกว่าศิลปินไส้แห้งส่วนใหญ่คำว่าศิลปินไส้แห้งเนี่ยจะเป็นคนไม่ค่อยชอบว่าโอ้ศิลปินไส้แห้งก็แสดงว่าไม่มีตังค์สิแต่ พอเวลาผ่านไปศิลปินไส้แห้งหมายถึงพอมีชื่อเสียงเครดิตทางชื่อเสียงทำให้ก่อเกิดค่าตัวรายได้ มหาศาลเพราะฉะนั้นคนวันนี้มีโอกาสรวย เพราะชื่อเสียงที่สร้างมาไพ่ใบนี้แปลว่าล่ารางวัลชัยชนะความสำเร็จก็คืออะไรการงานเกิดจากเครดิตและชื่อเสียงการเงินเกิดจากค่าตัว และสิ่งสำคัญก็คือความรักเมื่อฟันธงเลือกโชคชะตาความรักไปแล้วบ่งบอกถึงได้คิดและพิจารณาดีแล้วว่าเขาคือคู่เขาคือใช่เขาคือคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ส่วนโชคลาภ ส่วนใหญ่หนึ่งดาบแปลว่าเครื่องจักรและเทคโนโลยีมักจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเดินทางมักจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์มือถือมักจะมีโชคลาภเกี่ยวกับ รถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเลขมงคลอยู่ในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนวันนี้เครดิตของคุณคือ ชื่อเสียง นะครับมีโอกาสใช้คำว่าเป็นต้นๆของเมืองไทยหรือระดับประเทศหรือระดับทั่วประเทศได้ครับนี่คือคนวันนี้ครับ โอเคครับ เรามาดูต่อคนวันเสาร์กันเลยนะครับคนวันเสาร์ได้ไพ่1เหรียญเขาเรียกสุดยอดของ1เลยนะครับเมื่อสักครู่เราได้1ดาบวันนี้เราได้1เหรียญ1เหรียญถ้าพูดถึงทางการเงินเมื่อกี้เราบอกว่า8 90นะ8 90เหรียญเป็นไพ่เศรษฐี1เหรียญเป็นไพ่มหาเศรษฐี แล้วก็เมื่อกี้ King of Pentacles ได้ไพ่อภิมหาเศรษฐี1เหรียญเป็นไพ่มหาเศรษฐีก็คืออะไร พื้นฐานโชคชะตาทางการงาน การลงทุนความสำเร็จมาจากการต่อยอด จากบรรพบุรุษจากพ่อแม่จากสิ่งที่คุณสร้างมาจนร่ำรวยนะครับแล้ว1เหรียญถูกเขียนในเรื่องของตามในเรื่องของทางการเงินนะครับ แปลว่าสภาพคล่องทางการเงินไม่ขาดมือกระแสเงินสดดีและมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุน คุณมีโอกาสจะรวย นะครับแล้วรวยมากมากมากเลยนะครับธุรกิจที่ถูกโฉลกคืออสังหาริมทรัพย์นะครับจิวเวลรี่เครื่องประดับนะครับ Finance คือพวกสินเชื่อและการเงินและการวิเคราะห์การเงินทั้งหมดนะครับและถ้าอยู่ในแวดวงบันเทิงวงการบันเทิงจะเป็นพวกนักแสดงนางบกนางแบบอันนี้ได้หมดเลยนะครับเรื่องของความรักนะครับจะมีการมั่นหมายเกิดขึ้นเพราะไพ่ใบนี้แปลว่ามีดวงแต่ง นะครับแล้วก็มีดวงของความสุขของการมีบุตรบริวารที่เป็นผู้หญิงที่น่ารักโชคลาภมาจากบัญชีธนาคาร ก็ต้องดูนะครับคุณเปิดบัญชีธนาคารอะไรที่เป็นสีเหลือง นะครับสีม่วงนะครับ แล้วก็นะครับสุดท้ายเลยนะครับ สีเขียวครับ คุณจะมีโชคจาก3ตัว ของเลขที่บัญชีธนาคารครับโอเคครับ สุดท้ายนะครับคนวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ได้ไพ่อัศวินขี่ม้าถือดาบ อัศวินขี่ม้าถือดาบถ้าหน้าที่การงานนะครับถ้าไปทิศทางที่รุ่งนะครับ แล้วประสบความสำเร็จนะครับถึงระดับนายพลนายพันนายพันนายพลก็คืออยู่ในช่วง ตำแหน่งของทหารตำรวจหรือข้าราชการนะครับถ้าไม่อยู่ในแวดวงข้าราชการก็จะอยู่ในแวดวงของอาชีพที่เกี่ยวข้องสายวิชาชีพเช่นหมอ นะครับที่ปรึกษาทางกฎหมายนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีคือพวกวิศวกรนะครับแล้วก็ถ้ามาด้าน IT จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นนี่คืออาชีพที่ถูกโฉลกและถูกจริตนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับเน้นการขายของออนไลน์นะครับแล้วเน้นเป็นการขายของออนไลน์ที่เกี่ยวกับธุรกิจด้านของกินนะครับคำว่าของกินนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม อาหารที่ กินเพื่อสุขภาพหรืออาหารที่ส่งเสริมสุขภาพจะปังนะครับหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าแฟชั่นเสื้อผ้าก็จะยิ่งประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเคลียร์ปัญหาหนี้สินทั้งหมดจบสิ้น เริ่มต้นโชคชะตาใหม่ในทางการเงินที่เก็บออมและมีความสุขกับความพอดีกับการเงินที่ตั้งเป้าหมายกับตัวเลขนะครับส่วนในเรื่องของความรัก นะครับ คุณเป็นผู้เลือก นะครับจะเดินออกจากความรักแล้วเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือคุณจะเป็นผู้ถูกเลือกคุณเป็นคนกำหนดโชคชะตาความรักแต่ส่วนใหญ่ความรักของคุณจะได้คู่ครองที่ไม่โรแมนติกแต่ดูแลคุณได้นะครับคำว่าไม่โรแมนติกและดูแลคุณได้คือยังไงคือ1นะครับ คุณเลือกระหว่างดอกไม้ นะครับกับบ้านและรถ นะครับ ส่วนใหญ่แปลกอย่างหนึ่งนะครับผู้หญิงมักจะ ไม่รู้จะฉลาดไหมนะชอบเลือกดอกไม้มากกว่ารถแล้วก็บ้านนะครับ แต่จริงๆเราจะบอกเสมอว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเราไปเลือกดอกไม้ไม่ได้เราต้องเลือกบ้านเลือกรถเลือกเงินสดแล้วคุณจะได้ความรักที่มั่นคงครับนะเพราะฉะนั้นจงมีสติกับความรักคุณเป็นผู้เลือกนะครับส่วนเรื่องของ โชคลาภ จริงๆไพ่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นวันที่ไม่มีโชค เป็นวันที่ค่อนข้างที่มีวาสนาในเรื่องการงานกับการเคลียร์ปัญหาหนี้สินหมดแล้วก็กับความรักมากกว่าเพราะฉะนั้นขอให้โชคคุณอยู่ใน3ส่วนนี้มากกว่าครับโอเคครับขอให้ทุกคนในจันทร์ถึงอาทิตย์การผ่าดวงในปีขานี้ 2565 ประสบความสำเร็จนะครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ